ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ครับผมสวัสดีครับครับ ตอนนี้ก็มาดูปู่ย่าตายายบ้านหนองงิ้วกำลังทำพิธี รดน้ำ ผู้เฒ่าผู้แก่รดน้ำพระครับผมครับ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีจะ รดน้ำของพระทรายพร้อมอันนี้ครับ
จะไปอยู่ทำอะไรเล่า เขาว่ากัน
จะว่าไม่ตรงนี้เขาก็ได้ดังๆเลยพวกไม่ได้ยินเรา พ่อเขา
เอ้าก็เจ้าทำอะไรอยู่นานแต่
พ่อทำพิธีคนดัง
เอาเข้าไปครับใครจะรดกองพระทรายครับผม เออนะแก้ว
แกรถแล้วจะทำไหมนี่ แกว่าแต่แกเองยังไม่ได้เลยแกนั่งว่าไหม เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน ไม้มาว่าก่อน นั่งลง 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 มาว่าคนว่า ว่าทางในใจ
เนี่ยไปได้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  ไปได้ ชัดไหม
ออกออก ออกออกวางนี่ออก ออกออกนี่ ใส่น้ำแข็ง เพิ่มมาเนี่ย
อันนี้ไม่เติมเลยอันนี้ไม่ตั้ง
เติม
นี่ก็ไปทำ
เอาทางไหนทางนู้นใช่ไหม ฮะ ทางไหน ไปนู่นไปนู่นนู้นมุมเสา หลังกล่องเขาไปเลย
บรรยากาศครับผม ภาพบรรยายครับ
ไปไหนก่อน ไปไหนก่อน
น้ำก็มีเหลือไม่นอเหรอ
เอาไว้ไหนเมื่อกี้นะคนน้ำหอมน่ะอยู่กับตะกร้าไหม เอาไปเอามา
บรรยากาศครับพี่น้อง ดูภาพไปเรื่อยๆครับผม ครับดูบรรยากาศครับผมบรรยากาศข้างในรถคนเฒ่ารถน้ำ พระน้ำพระน้ำพระครับผม ครับผม ภาษา
ช่องไหนครับ
ทองศรี YouTube ครับผม
ครับผมจะได้ติดตาม
ทองศรี YouTube ครับ
ไหนยังไม่มีน้ำ
ลุงน้อยมาให้ผมนะเด้อ
ครับเดี๋ยวต่อให้
หลวงตา ออกช่อง YouTube ด้วยครับเด้อนี่ ยูทูบเบอร์เขามาถ่ายทำครับ
ภาพบรรยายครับพี่น้องภาพบรรยายครับผมปู่ย่าตายายรดน้ำพระครับผมส่งน้ำพระครับ บ้านหนองงิ้วครับผม ผู้เฒ่าผู้แก่ครับส่งน้ำพระครับผม ปู่ย่าตายายเราเยอะครับเราเยอะปู่ย่าตายายเราเยอะครับ บ้านหนองงิ้วครับผม บ้านหนองงิ้ว ตรงเดียว ขวดมดเอามาให้ผมเด้อเดี๋ยวผมไปตักน้ำมารดหมดยังลุงเดียวรถหมดยัง ลุงเดียวรถหมดยัง หมดยังเสร็จยังของลุงเดียวเนี่ยครับผมเดี๋ยวผมเอาน้ำหอมมารด อาจารย์นั่ง เอา คุณแม่คุณยายจะนั่งต่อกันเลยนี่ นั่งต่อกันเลย ภาพบรรยายครับพี่น้องภาพบรรยาย ภาพบรรยายครับปู่ย่าตายายเราครับผม
ยังเลยเนาะ สุขภาพแข็งแรงไปต่อเนาะให้น้อง ลูกชายฉันน่ะ
ภาพบรรยายครับผมภาพบรรยาย ได้มีโอกาสเข้าร่วม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่รดน้ำพระครับผม บรรยากาศครับผมบรรยากาศดูบรรยากาศครับผม ยายอยากเหยียบแรงถูกของผมข้างหลังเด้อ ขากล้องถูกขากล้องผมข้างหลังเด้อ เดี๋ยวผมไปดาว บรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศบรรยากาศ